สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับผม วันนี้พามาดูครับป๋าเหลาครับ ทีมงานป๋าเหลานี่วันนี้มีลูกน้องกี่คนครับผม หนึ่ง สอง สามครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าคนกับผมนะครับ วันนี้ยังไม่หมดนะครับ ยังมาเหลืออีกสองครับพี่น้อง เหลืออีกสองครับ ยังไม่ตื่นครับ
ฝีมือแต่หมู่นะ
<laughs>
กูเฮ็ดได้
ฝีมือบ่ได้
บ่ได้ พวกนี้ออก
ทีมงานก็
ยังว่าไปวะ
เยอะแยะ
ฝากเอ็มร้อยกับยาดูดมาให้กูเนี่ย
FC ป๋าเหลาเด้อ FC ป๋าเหลาใครรู้ตัวก็ฝากบุหรี่มาด้วยนะครับเนาะ
กับเอ็มร้อย
บุหรี่กับเอ็มร้อยครับเด้อ ป๋าเหลานี่ ตอนนี้หมดเงินแล้วครับ คอแห้งครับ หมดเงินแล้ว ใครรู้ตัวครับก็
ขี่ไปบ้านมันอีมิวได้อีก
ติดเครื่องเลยปะนี่
มาซ่อมรถก็สาย
เนี่ยก็
อีมิวมันให้นะ มาก็มาสาย อย่ามาเหมือนวันนี้อีกนะคุณนะ
เออ บ่ไทยอีก
เดี๋ยวจะโดนทำโทษคุณว่าเนี่ย
เอากูแล้วเนาะ
แต่มึงเฮ็ดหยังนี่บักดำ โอ้ย ลูกน้องกูยืนแตกตัวมึงแนวเฮ็ด
ยัง
มาแล้ว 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 สิให้
เอาอีกครับ
ดู ก็เดินวนไปวนมาครับ
โอ้ ระวังเนี่ย รถหนาเลยวะ
ไม่มีอะไรทำครับ มีงานทำครับ แต่ไม่ทำครับ เดินวนกันอยู่ จะได้เกี่ยวไหมพี่น้องปีนี้นี่
เออ มึงอยู่
มึงจับได้บ่
เอาใส่น็อตยาวขันเลยเหรอ
ขันเลยก็ได้ กูจำได้ก็ได้นะ
เนาะ มันได้เลยเนาะ
เออ เอาบล็อกนั้นบ่แน่นบ่
ยิงใบโพน
น็อตหยัง น็อตหัวจรวดนะ บล็อกลมยิงหวะ
บ่ มันมี มันราวน้อย อย่าไปราวใหญ่ ติดตั้งเสาใหม่นี่
โอ้ เสียวเสาใหญ่
บ่ นี่นะ แป้นนี่นะนี่
แม่น
โอ้ ไปหาเศษแล้ว บ่บอกซื้อมาได้ว่างั้น
อ๋อ บ่มี
เดี๋ยว
มันไปอะไร ไปเบิ่งนำบ้านน้องมึงนะ ไปได้บ่ลวงไปโลด เพี้ย
ตั้งดินมื้อนี่
ไปเลย
ตั้งดินที่บ่เปลี่ยนเลย
มา มาลงไป ตัดมา
สักใครเอาตัวยาว ตัวยาวมาจัดนะ
เอา นี่ มันก็ได้ตัดอยู่เลยนาย
ตัดหน่อยนึงบ่พอเด้ บ่ได้ดอก มันหลุด มันต้องยาว
เอาตัดเลย
ห้าใบอ่ะ สี่ใบอ่ะ
นี่ได้สองใบนึงเนาะ
ขั้นต่ำต้องสี่ใบห้าใบน่ะ สันบ่อยู่ดอก
ตัวนี้ได้สามใบ
บ่อยู่ หลุด หาเรื่องงานออก น็อตยาวนะ
น็อตจับอันนี้
ของข่อยก็ซื้อมา 10 ตัวเอง แต่ว่ามันมีหมู่เก่าเหลืออยู่วะ
อยู่หม่องใด
อยู่ในคุในบ้านเนาะ
บ่เคยได้ฮู้
บ่มีคนฮู้ดอก เอาไปหาเก็บเอา
บ่มาตั้งไว้ให้แนวว่าแนวเข้าไป
เดี๋ยวสิหาเบิ่งดอก คันเห็น ถ้าบ่เห็นก็ถ้าซื้อเอาใหม่
ไหนลูกไหนคนไหนมาทำงานสายบอก
นี่ครับช่างแปลงครับ สั่งตัวมาจากนนแดงครับนี่ มาทำครับ กลัวไม่ได้เกี่ยวข้าวตัวเองนะพี่น้องนะ ข้าวจะสุกแล้วครับนี่ นี่ ฝีมือครับนี่ แกนี่
ปาดก็ฮะนี่
ไม่ธรรมดาครับเนี่ย ดู ไม่ไหวเลยครับ เมื่อวานไปโดนสายแก๊สมาครับพี่น้อง 800 ครับ โอ้ย
ติดเขาสี่ สายน้ำมันเฉย
สายน้ำมันครับ 800 ครับพี่น้อง โอ้ ข่อยละงึดหลาย พี่น้องเอ้ย สวรรค์ดิ
รถใหม่ รถใหม่ใส่ของดีเลย ว่าให้ทุกเกียร์ทุกของเก่าใส่ก็แม่นหรอก รถบางคันมันไปแปลงมันต้อง
สายสลิงกับอันใบมีดของ
เอาอันเก่าก็ได้ อันเก่าก็ได้ บ่เกี่ยว
บ่อย่างแกนมันรวมน้ำตัดใหม่เลย
แกนรวมกับตัดแกนใหม่ดิ
นั่นนะ เพราะว่าตัวนั้นก็ตัดตรงนี้ เดี๋ยวมันนี่ นี่เขาจะไว้
ไว้ จะได้ เดี๋ยวจะหาสดต่อ ประกับคือไปใส่ประกับ
ยัง
ประกับยามคนว่างๆ ใส่เลย
กับหยัง
ประกับโซ่เดี๋ยวบ่มีบ่
ไปนอนปูนปูนปูนไปถก
นี่ก็ใส่ใส่หยังเลย
เพราะว่าเขาใส่แต่ข้างในก่อนนะ ข้างนอกมันเป็นง่ายอยู่แล้ว
ให้ลิกเอาไปเติมมึงมั้ง ให้ผู้เอกให้ลิกเติม
ขายเนาะ เดี๋ยวไปซื้อมากิน
อันนี้ก็
จับหน้าบักดำ มันเป็นคนหมุนไง ดำ นี่อันนี้นั่งไปทางกลางกันเลย
บ่ หมุนรางแหม หมุนราง
มันเบอร์ 17 บ่ 17 ลูกยาวเนาะ เนี่ย ต่ออยู่บ่
ต่อ บ่ต่อก็บาดมือเนาะ
บ่ ลูกยาวเนาะ
ระวังหลุดเด้อพ่อ ระวังมันหลุดมือเจ้าของเด้อ ฝนก็เริ่มรินครับ ไม่รู้ว่าจะได้เกี่ยวไหมพี่น้องวันนี้ ติดเครื่องแล้วนะครับ เมื่อวานเทสระบบปั่นเรียบร้อยแล้ว ติดเครื่องลองระบบแล้ว เอาขาลูกเตะมาใส่มาเอา นั่น ขาลูกเตะมาใส่ เอาถอดลูกเตะมา ปูคุณลูกหนึ่งมัน
ต้นเอาตัวเก่าเนี่ยเนาะ
เออ
ตัวนั้นถึงตั้งไหม
ตัวนั้นเดี๋ยว ป๋าเหลาเข้าไปเช็คช่วงล่างครับ ถ้ากาวมีกาวป่ะ บ่ได้เด้ เจ้าปิดฝาหน่อยก่อนเติมน้ำมันเพิ่มไปหน่อย
เออเติมที่
เออน่ะเติมนั่นให้มันล้นนั่นเลย
ต่ำเนาะนี่
มันต่ำแห้งมันต่ำแห้งมาเลยก็ท่านเอากระถาเนี่ยก็ได้ถ้าเอา ถ้าเดินขึ้นทะเลปั้นใส่ตอนขึ้นทะเลก็ได้ สองขางเลยฉันไม่ดอก
ปั้นแต่ตัวนี้ก่อนเลยมันเติมตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวแตกจับหลายเถื่อเนาะ ถอดเอาลูกนึงลูกนึงกับปูลูกล่างลูกล่างเอาลูกล่างเออ มันแน่นดีได้ลูกล่าง
สองลูกก็ได้ มันบางทีได้ประคอง
เออถอดมาก่อนเนาะ เราจะตั้งลูกลอกใหม่ครับเพราะว่าอันเก่าโล่งหมดครับแต่ก่อนมันปั๊มมันตรงนี้นะพี่น้องแล้ว แท่นมันอ่อนครับ นี่ใส่เป็นปั๊มแฝดเลย ฝั่งใน
มึงทายกูดูบัก อันนั้นมึง FC มึงมันถามกูเลย
แน่นอน
มันเห็นมามันจะเห็นยังไงดีมึงว่า ปวดว่า
โง่บัวกูไปตั้งโบสถ์
จ้างแม่มันเถอะ
สร้างแม่มันถอยเดี๋ยว
ช่างแปลงครับ แม่นพ่อกินข้าวหรือเปล่าหิวข้าวหรือ แม่นเหรอ โอ้ นี่ก็เป็นสามารถนะฮะพี่น้องนะสามารถทำได้ทุกเรื่องครับ บริการล้างหี
โอ้ยบริการล้างหี เจ็ดสอง เออ อย่าโม้
สามารถครับ ทีมงานลูกผู้ใหญ่ครับทีมงานลูกผู้ใหญ่นะ คุ้มไอ้คุ้มไม่ตกว่ะ
ทีมงานคุ้มไม่ตกท่านคุ้มไม่ตกเลยครับ
เออ กำลัง ย้ำใบมีดครับ
เจ้าของนาออกไปเด้
แม่นเหรอ
เจ้าของนาเขาออกไปเด้
เกี่ยวสร้างตัวรถเฮาไหม โอ้ย นี่จะได้
กูแท้หาเลย กูยังบ่ต้องเปลืองเลย
เออ นี่ถอดตัวนี้ ถอดเอาลูกหมากมัน เออ ขันออก นั่นแหละ ให้ออก เอาไปใส่สายไม้ ใส่สายไม้ในกะลัง ป๋าเหลากำลังเร่งประกอบตัวเดินนะครับ เช็คช่วงล่างครับ ฮะ สองอันเลย ใส่กันแน่นมา เอา เดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปเด้อพี่น้องนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปน่าจะได้ลองวิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ